ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้ kick off นะคะขุดลอกท่อระบายน้ำค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตชุมชนเมืองและก็เขตเศรษฐกิจค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนการเคหะเมืองเก่าตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรม kick off ขุดลอกท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยเขตชุมชนเมืองและเขตเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกอีกว่าการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่จะต้องมีเนี่ยทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเขตชุมชนที่มีประชาชนหนาแน่นเนี่ยน้องหนูดีจะมีปัญหาขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลเนี่ยอุดตันตามท่อระบายน้ำค่ะขวางทางน้ำไหล
อืม อืม ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะได้กำหนดมาตรการตามปฏิทินการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดขอนแก่นค่ะให้อำเภอหน่วยงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทุกแห่งในเขตพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยโดยเฉพาะในเขตชุมชนเมืองและเขตเศรษฐกิจของอำเภอเมืองขอนแก่นดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่เสี่ยงค่ะเช่นการขุดลอกคูคลองแบบนี้นะคะแล้วก็กำจัดวัชพืชสิ่งปฏิกูลผักตบชวาสิ่งกีดขวางทางน้ำเหล่านี้ค่ะเพื่อเปิดเส้นทางน้ำนะคะรวมถึงการพร่องน้ำเพื่อเป็นการแก้มลิงค่ะรองรับปริมาณน้ำในช่วงฤดูฝนในปี
ค่ะ
2566 นี้ค่ะโดยมีกิจกรรมล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำนะคะเพื่อไม่ให้มีสิ่งกีดขวางทางน้ำให้สามารถระบายน้ำจากแหล่งต่างๆลงสู่ระบบได้อย่างรวดเร็วลดปริมาณน้ำท่วมขังในชุมชนให้สามารถระบายน้ำได้อย่างสะดวกลดงบประมาณในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนให้มีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะโหขยะเยอะนะคะยังไงก็จริงๆแล้วก็เริ่มต้นที่เราด้วยนะคะคืออ่ย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางโดยเฉพาะในท่อน้ำนะคะหรือว่าแหล่งน้ำนะคะอย่าทิ้งขยะลงไปเพราะมันจะเป็นอย่างนี้จะไปสะสมนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้ำท่วมขึ้นมาก็ลำบากกันนะคะ
อืม ใช อืม ค่ะ อืม ค่ะ